สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาส่งงาน remap Honda Jazz นะครับ เบนซินนะครับ เบนซินก็ remap ได้นะครับ ก็ จูนน้ำมันจูนไฟต่อเกียร์ให้เนียนๆนะครับ อันนี้ก็ มาดูว่าของเดิมมันรอบอยู่ที่ 5,000 นะครับ เปิดรอบให้ไปเป็น 7,500 นะครับ เอาครับ ลองเหยียบดู ครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับ เบนซินก็ remap ได้นะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รถเยอะลองได้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ